ต่อจากนี้ไปก็จะได้ทำพิธีเสียแม่ซื้อนะ แม่ซื้อทั้งหลายเอ๋ย แม่ซื้ออันมีฤทธิ์ แม่ซื้อวันอาทิตย์ชื่อนางจิตนาวัน แม่ซื้อวันจันทร์ชื่อนางนงคาน แม่ซื้อวันอังคารชื่อนางยักษ์จิตบริสุทธิ์แม่ซื้อวันพุธชื่อนางทโลทกแม่ซื้อวัน แม่ซื้อวันพุธชื่อนางอุบลทัตแม่ซื้อวันพฤหัสชื่อนางทโลทกแม่ธนาลายถ้าถูกต้องกับแม่ซื้อตนใด พีนาสันตุตเตสสาชัยสิทธิธนังลาภังโสถีภาพยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจยสวาสตวสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเต สาธุ
เอาขอผู้ชายสองคน ต้นไม้หน้าบ้าน
ต้นอะไรก็ได้ที่มันรุ่งเรืองอ่ะ
อ่าบิ๊กไป
รุ่งเรืองอ่ะต้นอะไรก็ได้
ต้นอะไรก็ได้
จ้าให้ขอให้มันรุ่งรุ่งอ่ะต้นนั้นน่ะ
ได้ได้
ฮะ
นะเอาว่าต้นไม้แขวนต้นไม้
อย่าวางก็ดิ แขวนแขวนแขวน
แขวนไว้แขวนไว้
สองคนเดี๋ยวไปคนนึง
เออ
ไอ้วาไปไหนวะ
เนี่ยพิธีโบราณการเสียแม่ซื้อโอภควา
ไอ้วาไปไหนมาเฮ้ย
พุทธังภควันตังอภิวาเท จะบา
ห่วงท้องอยู่นี่ ขอโชคดีกันทุกๆคนเด้อถูกหวยร่ำรวยกันไม่เจ็บไม่จน
รวยร่ำรวยอยู่ดีมีสุขบ้านไม่อมทุกข์ ปราศจากโรคภัย